จังเลย มังกรไม่มาเหรอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคิวบางคนยังไม่ถึง
มังกรคิวเท่าไหร่อ่ะ
กำลังใจดังๆเลยค่ะ ส่งเสียงดังๆแล้วนักแสดงจะเล่นท่ายากๆให้ท่านดูนะคะปรบมือดังๆเลยค่ะ หวาดเสียวไปตามกันค่ะแต่นักแสดงไม่สะทกสะท้านเลยค่ะ
ยังมีอารมณ์ขันโชว์ได้ต่อเนื่องนะครับ
มีกังนำสไตล์ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ศิษย์เจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ
สนับสนุนโดยท็อปไลน์ไดมอนด์มิวสิกค่ะ กำลังใจดังๆเลยค่ะศิษย์เจ้าแม่กวนอิมค่ะซึ่ง